ครับพ่อแม่น้องสุขุสุคนพอๆกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ก็พอดีไปเบิ่งน้องพลอยมาเนาะครับเนาะไปส่งแม่เพิ่นไปเบิ่งน้องพลอยลำงานเนาะครับเนาะ ก็กำลังสิกลับมาไอ้นะครับ กลับมาไอ้ อ่า เบิ่งของนะครับ ของแพ็คของมาส่งกะ พอดีก็มาเห็นอันเนี้ยพี่น้อง เอ่อทีมงาน ทีมสั่งเขาเนาะครับเนาะกะ มานี่แหละครับ เฮ็ดกำแพงนะครับ ตอนนี้ก็ เคลื่อนย้ายเสาเคลื่อนย้ายกำแพงเนาะครับเขาต้องใส่รถเครนครับพี่น้อง รถเครนใหญ่เลย ส่วนโดมเขาก็ ตอนนี้ก็ปฏิบัติการทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ใส่พื้นที่หนทางจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บอสเพิ่นกับ บอสเพิ่นกับนี้นะครับเนาะ ไป ไปไล่สดอยู่ อำเภอเดชนะครับเนาะอยู่บนเฮานี่แหละครับพี่น้องช่วงนี้ก็แลนบุญแลนฮอเลยนะครับ สำหรับบ้านบอสก็ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ ฉาบทึบไปแล้วครับโอ้ สวยงามอลังการครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ ใส่รถเครนนะครับ ในการเคลื่อนย้าย ย้ายของออกนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นสิปั่นนา เพิ่นสิปั่น เพิ่นสิปั่นนาเนาะครับเนาะเพิ่นสิปั่นเพิ่นสิเฮ็ดนาแล้วเขาก็ต้องย้ายออกเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มปั่นนี่รถแถว รถไถ รถไถก็ เพิ่นปั่นเขาเพิ่นสิ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะก็ต้องใส่อันนี้จักหน่อย ก็เป็นยามไร่ยามนาเนาะครับพี่น้องเนาะก็ใครอยู่เพิ่นก็เว้าง่ายอยู่ เพราะว่า เพิ่นก็ เว้าง่ายตอนนี้ก็ ตอนนี้ทีมขนย้ายก็เริ่มขนย้ายออกเนาะครับเนาะ ต้องขนย้าย ออกจากพื้นที่นาเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ ช่วงนี้ก็นี่แหละครับพี่น้อง ยามไร่ยามนาก็ยากจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ต้อง เปลี่ยนหม่องไว้เปลี่ยนหม่องย้ายนะครับเนาะตอนนี้ก็หลายอันหลาย หลายเติบอยู่ครับต้องเคลื่อนย้ายหลายเติบอยู่ เนี่ยเพิ่นก็มาไถไว้แล้วเนาะเพิ่นไถไว้แล้ว ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเราสิย้ายไปทาง อ่าไปทางไอ้ออฟฟิศเราหม่องด้านหลังนะครับเนาะไปไว้หม่องด้านหลัง ก็น่าสิมีหม่องไว้อยู่นะครับพี่น้อง อืม ย้ายนะครับตอนนี้ ทำการย้ายของย้าย ลำบากลำบนจักหน่อยนะครับเนาะ ตอน นี่หลัง นี่หลังกับมา นี่หลังกับหูจักกันนะครับพี่น้องเพิ่นหูจักกันอยู่ เพิ่นก็เฮาก็ได้ ก็ตอนนั้นก็ได้อาศัยพื้นที่นาใหญ่หลังนี่แหละครับผมได้หม่องจอดรถให้ทีมงานเนาะครับเนาะ แล้วก็ก็จ่ายรายรายเดือนให้เพิ่นเนาะครับเพิ่นก็เว้าง่ายครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลายามไร่ยามนาก็ต้องได้ ขยับขยายออกเนาะครับเนาะเพื่อที่ว่า อ่ามัน จังสิบ่เกะกะนาเพิ่น ตอนนี้รถเพิ่นก็ถ่ายอยู่นี่ละ <laughs> เดี๋ยวก็สิพาเขาไปเบิ่งโดมน้ำเนาะครับเนาะ ก็ ก็เบิ่งเป็นหูเป็นตาแทนบอสนะครับผมเบิ่งให้บอส ประสานงานให้บอสเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ติดกล้องวงจรนะครับน่าจะมีกล้องวงจรปิดมาติดทางเทิง นี่พี่น้อง ทีมสั่ง มีกล้องวงจรปิดน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่ แล้วก็มาเบิ่งเน็ตเช็คเน็ต กล้องวงจรปิด อืม บรรยากาศ ก็ครึมๆร้อนๆครึมๆร้อนๆครับ ก็ ตอนนี้ ยกเคลื่อนย้ายแล้วย้ายออก พี่น้อง ห้อง
แม่นดิ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าคันออกรถเข็นซ้ำนี่ก็ ก็บอกรถลากผมดูรถลากอะไรเลย รถวิ่นนะ วิ่นแมคโครขึ้นตมนะ รุ่นห้านะ แลนพาผมไปไปตั้งจุดยิ่งงูขึ้นเลยนี่ ดีครับ เก๋ครับ
หลายปีละ <laughs> อันนี้ปั้นเล่นบ่นี่เนี่ยลัง เออ เออ เฮ็ดยากพวกกระเทินนะเขาปีนี้เนาะ
โอ้ย รถถังมันอยู่แล้ว ไร
ไอ้ ไอ้ดีก็ดีครับโคตร เออ แบบหญ้าบ่ตายไหม หญ้าเขียวๆโอ้สิต้มก็บ่ต้มแหมมันหญ้าตาย อืม แล้วง่ายบ่น้อ เขาก็มาเฮ็ดบ่ยายหลังนี่
อะไร
นี่
เออเขาจะมาหมดเลย
อืม อืม อ่าพี่น้องเดี๋ยวอันนี้เพิ่นก็สิย้ายไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิย้ายเดี๋ยวก็สิไป อ่าอัปเดตทางโดมให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ กำลังขนย้ายย้ายหลังเพิ่นบอกง่ายครับบ่หยังครับก็ค่อยๆขนไปครับ เจ้าของ ย้ายหลังก็นี่แล้วกันเด้อครับเนี่ยเราก็นั่งเราก็นั่งถ้าว่านเขาเบิ่งเขาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ก็คุยกันหมดนะครับถ้าเจ้าของเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโดมเนาะพี่น้องอันนี้รถน้องเต้ยวะ ตอนนี้ก็แล่นเหาะแสดงนะครับเนาะ ก็ ส่วนกำแพงเราก็ ตอนนี้ก็ น่าจะไปขยับขยายทางฝั่งพุ่นเนาะครับเนาะส่วนโดมนี่ก็ ขึ้นคือขึ้นคานเรียบร้อยแล้วเตรียมจะสิมุงหลังคาเนาะพี่น้อง ก็สิอีกบ่โดนก็น่าสิ ได้มุงได้หยังก็เป็นรูปเป็นร่าง นะครับเนาะนี่ ขึ้นนะก็ เออ ขึ้นเป็นเส้นเป็นหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยทีมสั่งเฮา ทีมสั่งเฮาไปเรื่อยๆ เออ สวยงามครับสวยงาม อืม ตอนนี้ก็เก็บกวาดครับเนาะเพื่อที่เดี๋ยวสิขึ้นหลังคาแล้ว อันนี้ก็ห้อมสิใกล้สิขึ้นหลังคาได้นะครับ เดี๋ยวเชื่อมเหลือหยังจักหน่อยก็เดี๋ยวขึ้นหลังคาได้แล้ว สำหรับโดมเขาเนาะกับส่วนกำแพงก็บ่ทันได้มีหยังคืบหน้าครับเพิ่มเติม ก็ นี่แหละครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก็ตอนนี้ก็ ก็สถานการณ์เป็นจั่งใดแล้วเหตุการณ์เป็นจั่งใดแล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องได้อัปเดตได้ติดตามกันเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ไถนานะครับตอนนี้ ไถนา ก็น่าจะได้พักมื้อสองมื้ออยู่เนาะครับมื้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็สิเริ่มซ้อมไลฟ์สดต่อเนาะครับเนาะสำหรับเอ่อนาริตาไลฟ์รอบที่ห้าสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ย้ายกำแพงไปไปนี่ไปเรื่อยครับ นี่ครับ เอาครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะก็ถือว่ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับเนาะตอนนี้ก็ อ่า สิ่งปลูกสร้างเป็นใดก็พยายามอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก็กราบขอบพระคุณนะครับเนาะพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชม ฝากพี่น้องถ้าบ่เป็นการรบกวนพี่น้องเกินไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้บ่าวนอนนาแหน่เด้อครับผมบ่เสียเงินครับผมแล้วก็กดแชร์ให้แหน่ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะในการนำเสนอแล้วก็ในการ ดำเนินชีวิตถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ความมีความม่วนความซื่นเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ